นี่คือเบรกสุดท้าย
เบรกสุดท้าย อ้าวเราดูว่าเขาเรียกว่าจะจบอย่างไรนะ
ทิ้งอะไรไว้ไปตอนต่อไปหรือเปล่า
ทั้งหมดที่วางไว้นะอ้าวมาดูต่อ
เบรกสุดท้ายของตอนที่หกครับ
น้ำตากามเทพจ้ะ
อันนี้ตบ
ฉากแรก
นี่ไง
ต่อ
ตบกันต่อโอเค
สำหรับที่แกมายุ่งเรื่องของฉัน สำหรับที่แกมาแย่งแชวี่ไปจากฉัน เอาหุ่นมานะ
เออ
อ๋อซีนคลาสสิก
อ๋อก็จะมาซีนที่อยู่ในรถไฟฟ้าเนาะ
ซีนที่ในหนังอืม นี่เปียโนตัวนี้คือเปียโนที่แบบ
จำไว้ซะ อย่าคิดจะมาซ่ากับฉัน
ที่แบบ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ชอบที่ไม่พูดต่อ
ดูอย่างเงี้ย
ฉันอารยาวิวัฒนานนท์ฉันไม่มีวันยอมเธออีกต่อไป
<laughs> ชอบชอบที่แข็งตัว
<laughs>
จริงๆน่าจะเป็นเพลงเลยเนาะ
อ๋อ
อ๋อเรารู้แล้วโอเค
โอ๊ยตายแล้ว
น้ำลาย
ดีดี้เขาทำของใส่คุณนะคะ
ตอนนี้ใช้นี่บ่อยเนาะ
แกโกหก
ผมไม่โดนของ ผมเมายาแก้อักเสบ
เมายาแก้อักเสบ
ใช่ครับ เมื่อวานชาวีเขาไอและมีอาการคออักเสบ ผมเลยเอายามาให้ ฉันเอายามาให้ ยาบางตัวมันแรงนะ แต่หมอเนี่ยดันไม่อ่านฉลาก กินยาเข้าไปเกินปริมาณที่กำหนดไว้
โอ้โห
นี่คือต้องตายนะ
ไม่ตื่นแล้วล่ะ
ทั้งที่ผมย้ำแล้วว่ายามันแรงนี่ไม่ตายก็บุญแล้วครับ
อารยา คนเข้าใจผิดแล้วดีดี้ก็ไม่ทำของอะไรทั้งนั้น
แต่ฉันมีหลักฐานค่ะ นี่ไงคะหุ่นรูปรอยที่ดีดี้เป็นคนทำ
โอ้โห อารยา
<laughs>
แสดงละครเก่งจังเลยนะ
เป็นการอุทานที่ดีมากเลยอะ
ที่เป็นคนจับได้ว่าเธอทำของใส่ชาวี่
เออเออ
คือดีดี้เนี่ยเห็นอารยาทำท่าแปลกๆก็เลยแอบดู ก็เลยจับได้ ว่าอารยาเนี่ยเขาทำของใส่คุณ
เชื่ออีก
แล้วเนี่ย ก็คือรูปรอยของคุณ อารยาเขาต้องการให้คุณตาย
เธอโกหกฉันจะไปทำแบบนั้นทำไมเล่า
ก็เธอไม่อยากแต่งงานกับชาวี ไง
จริงเหรออารยา
เป็นพระเอกที่
คุณจะเชื่อฉัน หรือว่าคุณจะเชื่อผู้หญิงเร็วๆคนเนี้ย
นี่แกด่าฉันเหรอฮะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เออ คุณย่าสตาร์วอร์เนาะผมเนาะ
ใครก็ได้ ช่วยบอกฉันหน่อยสิ ฮะ
อารยากับดีดี้มีปัญหากันนิดหน่อยครับ
อารยาค่ะอารยาเขาทำของใส่ชาวี่
ดีดี้เป็นคนทำค่ะ
ไม่จริง อีโกหก
อะไร
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด ดีดี เธอจะไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆใช่ไหม เรื่องระหว่างเธอ ชาวี แล้วก็อารยา
ก็คุณย่า คุณย่าบังคับให้ชาวีแต่งงานกับอารยาทำไมอ่ะชาวีเขาไม่ได้อยากแต่งงานกับอารยาค่ะ
ก็ได้ ถ้าเธออยากจะให้มันเป็นอย่างนั้น
หมายความว่า คุณย่าจะ
ชอบสกอร์นี้
ฉันจะเลื่อนงานแต่งงานให้มันเร็วขึ้น
อืม <laughs> รับหน้ารับหน้า
ตึง
เรื่องไอก็คือแค่นั้นแค่ว่าไอเพื่อมารองรองรับมุกกินยาแก้อักเสบแค่นี้
เสียดายแหละ
อ่ะดูตอนต่อไปก่อน
ไอ้แมะ
โทรมาแบบนี้มันเสียงรู้ไหม โอเค เดี๋ยวไปหาที่ห้องแล้วกัน
คือคิดว่าเธอเป็นคนดีอยู่แล้วเชียวที่แท้แค่คนสัมสอนคบผู้ชายหลายคนอีกที่นี่เอง
ความจริงเนี่ย คุณหญิงย่าอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เธอคิดก็ได้นะ
ถ้าเกิดว่าเธอยืนยันที่อยากจะหาความจริง ฉันว่างานแต่งของฉันเนี่ย คือโอกาสเหมาะที่สุดแล้วแหละที่เธอจะได้เข้าห้องของคุณหญิงย่า
สมหญิงซีเครต
โอ้ยอยากดูตอนเจ็ดเลยอ่ะ แหมเขียนหน้าปกอย่างเงี้ยไม่อยากเปิดอ่านเลยเชียว
ซีเครต
โอ้ยตายตายตายอ่ะก็ เราไม่ได้รู้สึกว่าอะไรหายไปนะแต่เราก็อ่านมีแค่แบบถ้าแก้ไอก็คือสร้าง
เหตุผลเรารองรับได้ไหม
ก็รู้ว่าสร้างมาเพื่ออันนี้แต่ว่าเหตุผลว่าทำไมถึง ไอคออักเสบอะเราว่าประหลาดแบบไม่ไม่มีที่มาที่ไปเป็นนิดนึงอะ
อ๋อว่าทำไมมันถึงเป็นอะนะ
คือนางไปตากฝนไหมหรือนางแบบอะไรอันนั้นไม่ได้เล่าไง
อ๋ออันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้เล่าก็แค่นางว่าเออว่าอย่างนั้นเท่านั้นเอง
เออเพราะอยู่ๆก็เป็นขึ้นมาอยู่คนเดียวเออแต่ก็โอเคเข้าใจได้ก็แสดงว่าทำของไม่ได้ผลแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะ
อ่าฮะเออ อืม ใช่ไม่เกี่ยวกับการทำของ
ถ้าอย่างเงี้ยก็ประเมินว่ามันมันอาจจะ imply เขาเรียกว่าอะไรตีความไปได้ถึงหุ่นที่อยู่ในห้องแม่ด้วยหรือเปล่าว่านั่นก็คือ ไม่เกี่ยวอะไร
ไม่ว่ามันคนละอันอือฮึ
อันนี้ยังไม่รู้ต้องรอดูต่อไปแต่ถ้าสมมติ
อ่าฮะ
เล่าแค่เนี้ยเราอาจจะเชื่อมโยงไปว่าเพราะว่าหมอเดิมถูกป่ะ
อ่าใช่
เออเพราะหมอเดิมงั้นเราก็จะตีความว่า
ไม่ไม่ไม่คนละหมอ
อ้าว
หมอพ่อกับหมอลูก
อ้าวแต่แม่บอกว่าอันนี้ก็ทำตั้งแต่รุ่นแม่
ทำแต่รุ่นใช่แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี้ไงหมายว่าทำตั้งแต่รุ่น ตั้งแต่รุ่นที่แบบกับพ่อเขา
อ้าวแต่นี่เข้าใจว่าหมายถึงหมอเดิม
เออไม่ใช่คนละหมอ
อ้าวงั้นไม่รู้ว่าคนละหมอนะนึกว่าหมอเดียวกัน
เป็นอืม ในนี้เอ้ยสารไม่ได้เล่าใช่ไหม
ไม่ไม่รู้แต่เข้าใจไปว่าเป็นหมอเดียวกัน
จริงๆในในต้องในมันจะต้อง ไม่ไม่คนละคนละรุ่นนี่คือรุ่นลูก
อ๋อโอเค
อืมอ่ะ แต่ว่าเออแต่ในมุมเราอ่ะ เราเสียดายถ้าอันนั้นมันมันมาด้วยอ่ะมันจะแบบว่ามันจะทำให้มันกลมกล่อมยิ่งขึ้น
อืมอืม อ้าวแต่นี้ก็โอเค
แต่ก็มีเหตุผลแหละว่าทำไมต้องตัดออกแล้วก็รู้แหละว่าทำไมสุดท้ายเราเลือกที่จะตัดออกไม่มีอะนะอ่ะโอเค
เออ เอาง่ายๆถ้าเรื่องแค่เวลาไม่พอก็ต้องตัดแล้วให้เป็นเรื่องเวลาละกัน
อ่ะ <laughs>
ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Just Bar และ Carnival นะครับ
แล้วก็คาร์นิวัลนะฮะโอเค อ่ะ
ติดตามกันต่อไปนะอีกหกตอน
ก็ เหลือนี่หกแล้วใช่ไหมครึ่งนึงนะครึ่งแล้ว
ครึ่งหนึ่งแล้ว
รออีกครึ่งหลังนะฮะ
อันนี้เข้มข้นขึ้นนะตอนนี้สนุกดี
เพราะว่าเรื่องมันแบบไปแล้วไงโอเค
อยากอ่านแล้วล่ะสมหญิง Secret
<laughs> เจอกันอาทิตย์หน้านะครับวันนี้สวัสดีคร
จ้ะ สวัสดีคัรับ
บ